เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกเลยคือเราจะต้องมีแก้วเยติที่จะเป็นบล็อกในการทำของเรานะคะ แล้วเราก็จะต้องมีลายที่เราจะทำดาจะทำลายมงกุฎนะคะ2สีนะคะ ขั้นแรกเราก็วัดความยาวเชือกที่เราจะใช้นะคะ ความยาวเชือกที่เราจะใช้จะใช้ 10-12 เท่าของความสูงของแก้วเยติที่เราจะทำนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลายการพันมากหรือน้อย ถ้าลายการพันไม่เยอะก็ใช้อยู่ที่ 10 เท่า ถ้าลายการพันเยอะก็ใช้ 12 เท่า อย่างใบนี้สูง 20 เซนดาจะใช้เชือกอยู่ที่เส้นละ2เมตร40 เซนนะคะ ดาเผื่อไว้ก่อนเพราะใบนี้ดาทำใบแรกนะคะเดี๋ยวดาจะทำให้ดู แล้วก็ไปตัดเชือกมาเลยนะคะ จากลายนี้นะคะ เราจะใช้เชือกทั้งหมด มัดปู 24 ตัว 24 ตัว ใช้เชือก 48 เส้น ดาทำ2สี สีละเท่าๆกัน ก็จะตัดเชือกมาสีละ 24 เส้น เพื่อมัดปูให้ได้ 24 ตัวนะคะ แต่ทำ2สีนะ สีละ 12 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มมัดปูกันค่ะ ตัดเชือกมา2สีนะคะ สีละ2เมตร40 เซน จำนวนสีละ 24 เส้นนะคะ เพื่อทำลายมงกุฎนะคะ เราก็จับแยกมาก่อน2เส้นแบบนี้นะคะ จับมาทีละ2เส้น หากึ่งกลางเส้นเชือก โดยจับ ปลายทั้ง2เส้นให้เท่ากัน แล้วก็ สาวเพื่อหา กึ่งกลางเส้นเชือกนะคะกึ่งกลางเส้นเชือกอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำแบบนี้ค่ะ มัดปูนะคะ เราจะเอาเชือกเนี่ย4เส้นเนี่ยมัดปู ให้2เส้นกลางนี้เป็นไส้กลางปูนะคะ แล้วก็2เส้นริมนี้นะคะ เป็นเส้นมัดปูนะคะ ก็ไขว้เชือกเพื่อมัดปูเลยค่ะ มัดครั้งแรกนะคะ แล้วก็มัดอีกครั้งหนึ่ง ไขว้เชือกสลับกันนะคะ มัดปู นี่ค่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ เรามัดแบบนี้ค่ะ ทุกคู่เลยนะคะ มัดให้แบบเอาสีเดียวกันมามัดปูแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็เอาไว้ก่อน แล้วก็มัดเส้นต่อไปจับมา2เส้นนะคะ แล้วก็สาวเชือก หาปลายนะคะ จับปลายให้เท่ากัน แล้วก็หากึ่งกลางโดยประมาณนะคะ ได้กึ่งกลางมาแล้วเราก็ คล้องแบบนี้นะคะ คล้องเชือกอันนี้เป็นไส้กลางปู2เส้นริมเป็นเส้นมัดนะคะ ก็ไขว้เชือก ไขว้ข้างใดก็ ไขว้ให้เหมือนกันทุกอันนะคะ ดาไขว้ข้างขวาก่อนก็ไขว้แล้วก็เอาเส้นนี้ทับ แล้วก็มัดปู มัดครั้งแรกประมาณนี้ ปุ่มอยู่ด้านนี้เราก็ไขว้เชือกข้างนี้สังเกตง่ายๆนะคะ เราก็จะได้ปูตัวตรงๆนะคะ พอมัดแล้วดึงไส้กลางนิดนึงก็ได้ค่ะ ตรงปุ่มนี้จะได้ไม่โด่มาก แล้วก็มัดแบบนี้ค่ะ ทุกอันเลยนะคะลองมัดเราทำสองสีนะ สี ขาวกับสีแดงปนกันเนาะ เพื่อเห็นสีแตกต่างกันชัดเจน หากึ่งกลาง โดยประมาณนะคะ ถ้าหาโดยประมาณไม่ได้วัดเท่ากันเป๊ะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ มีเชือกสีละ24เส้นก็ ทีละ2เส้นก็จะได้ปูทั้งหมดสีละ12ตัวนะคะ สีละ12ตัว มัดปูแบบนี้ค่ะ ให้ได้สีละ12ตัว เดี๋ยวเราก็ จะเอามารวมตัวกันอีกทีนะคะ ได้มาประมาณนี้ นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวดามัดให้ดูอีกตัวหนึ่ง ก็คือหยิบเชือกมา2เส้นสาวให้เท่ากันเพื่อหากึ่งกลางนะคะ พอได้กึ่งกลางแล้ว เราก็เอาเชือกมาคล้องกัน เขาจะได้ไม่ลื่นหลุด ถ้าเกิดเราไม่คล้องกันแล้วไส้กลางมันจะลื่นหลุดเห็นไหมคะ ไส้กลางเราก็ คล้องไว้กับเส้นผ่านอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไขว้ มัดปูนะคะ ถ้าดูไม่ออกว่าต้องไขว้ข้างไหนเห็นปุ่มไหมคะ ปุ่มอยู่ด้านนี้ เราก็เอาด้านนี้ไขว้มาทางนี้ ด้านนี้ทับแล้วก็คล้องนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ทุกเส้นเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวปูมาต่อกันนะคะ เนี่ยได้มาประมาณนี้นะคะ พอเรามัดปูได้แล้วนะคะ เราก็จับปูมา สีละ4ตัวนะคะ แบบนี้นะคะ สีเดียวนะคะ 4ตัวเราเพื่อที่จะยึด4ตัวนี้ให้ติดกันนะคะ วิธีการยึดก็คือเหมือนมัดปูแถวที่2นะคะ เราก็หยิบมาก่อน2ตัวแบบนี้นะคะ มาวางคู่กันนี้ แล้วเราก็มัดปูเชื่อม อันนี้แล้วแต่จะยึดนะ ดาทำตามที่ดาถนัดเนาะ ก็ทำเงี้ยค่ะ 2เส้น ระหว่างตัวปูเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นไส้กลางปู 2เส้นนี้จะเป็นเส้นมัดปูนะคะ ก็ไขว้เชือกนะคะ นี่คือการมัดปูแถวที่2เพื่อเชื่อมตัวปูให้ติดกันนะคะ เราก็ค่อยๆมัด จัดระเบียบนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีที่ยึดเราก็ต้องคอยจับแบบประคองนะคะ ผมอยู่ด้านนี้นะคะ สลับ เชือกไขว้แล้วก็มัดยึดกัน แค่นี้ตัวปูก็จะยึดติดกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ดึงจัด ดึงให้พอดีอะค่ะ ไม่ต้องแน่นมาก ไม่ต้องหลวมมากนะคะ นี่มาประมาณนี้ นะคะ ปูก็จะติดกันแล้ว คราวนี้เราต้องการให้มันติดกัน4ตัวก็เอาอีกตัวมา ทำตรงนี้ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ มัดยึดติดกัน นะคะ ไขว้เชือกเมื่อกี้ดักไขว้ด้านขวาก่อนนะคะ2เส้นริมนี้จะเป็นเส้นไส้กลางนะ2เส้นกลางนี้นะคะจะเป็นไส้กลางปูแล้วก็เอาเส้นริมมามัดนะคะ ไขว้เชือกทับเส้นกลางแล้วก็คล้องนะคะ เชือกจะยาวนิดนึง ก็ค่อยๆสาวค่อยๆจัดระเบียบนะคะ นี่ประมาณนี้นี่ครั้งแรกได้มัดประมาณนี้นะคะแล้วก็ไขว้เชือกมัด มันจะไม่มีที่ยึดเราต้องค่อยๆจัดการวางตัวปูให้แบบ พอดีนะคะ ได้3ตัวติดกันเลยไหมคะนี่3ตัวข้างบนนี้ติดกันแล้วเราต้องการ4ตัวติดกันก็เอาตัวหนึ่งมา ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเอามาติดกันแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วเราก็เอา2เส้นของขาปู มาเพื่อมัด ก็ไขว้เชือก เราจับจุดเส้นเชือกให้ถูกแล้วเราก็ปล่อยตัวอื่นได้นะคะแล้วก็ มัดในส่วนที่เราต้องการจะมัดให้ติดกันนะคะ เราจะมัด สีละ4ตัวให้ติดกันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาเชื่อมกันเพราะ ลายนี้จะใช้4ปูช่วงลายละ4ตัว นะคะ นี่เราก็ทำแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ มัดแบบนี้ค่ะเราจะมีปูทั้งหมด12ตัวใช่ไหมคะเอามา สีละ4ตัวมาติดกันมันก็จะได้แบบเนี้ยแพรๆแบบนี้ค่ะสีละ3แพรนะคะแล้วค่อยมาเชื่อมติดกันอีกทีหนึ่งนะคะ สีแดงก็ทำเหมือนกันนะคะ สีแดง4ตัวทำให้ปูเนี่ยเหมือนเราวางเรียงอย่างเงี้ยค่ะแล้วมัดปูแถวที่2เหมือนเราทำตะกร้าเลยนะคะมัดปูแถวที่2ให้ติดกันปู4ตัวนี้นะคะก็ทำแบบสีขาวเมื่อกี้นะคะเราก็ จับมาแบบนี้ เอาเส้นที่ติดกันแยกขาปูมาเราใช้แค่ขาปูฝั่งที่ติดกันตัวละ2ขานะคะก็จะได้มา4เส้นแบบนี้เห็นไหมคะ4เส้นแบบนี้เอา2เส้นกลางเป็นไส้กลางปูเอา2เส้นริมเป็นเส้นมัดนะคะเราก็เริ่มมัดปูนะคะ ทำให้ติดกัน มัดปูตรงธรรมดานะคะ จัดระเบียบนะคะ ดูขาดูดึงไส้กลางปูนะคะให้มันติดกัน ประมาณนี้ เห็นไหมคะ เอาตัวที่3มามัดกับ2เส้นริมนี้มา2เส้นริมนี้มัดไปแล้ว สีแดงเราก็จะได้มาแบบนี้นะคะทำแบบนี้ ทุกคู่นะคะ4ปู4ตัวมาทำเชื่อมกันแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกทีนะคะ ค่ะเราก็จะได้ปูชุดละ4ตัวมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมามัด ตรงนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมแถวที่2เรามัดมาหมดแล้วเห็นไหมคะเหลือตรงนี้ที่มันเป็นคนต่างเป็นคนละสีกันเราก็มามัดเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลยค่ะ เราก็จับมาแบบนี้ใช้2เส้นริมค่ะ มัดเชื่อมกัน เลยนะคะเราจะเชื่อมกันก่อนแล้วเราจะไป ยึดเกาะที่ตัวแบบแก้วนะคะ จะหนักนิดนึง ก็มัดปูแบบเมื่อกี้เลยค่ะให้เชื่อมติดกันแต่อันนี้เราทำเป็นแพรมาก่อนแพรสีใครสีมันนะคะ นี่ค่ะพอเรามัดแล้วเราก็จัดระเบียบเขานิดนึง อยากให้ตึงขนาดไหนอยู่ที่มือเรานะคะนี่เห็นไหมคะสีมันก็จะติดกันแล้ว ก็ทำแบบนี้ค่ะทุกช่วงเลยเราวางไว้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้มามัดต่อ ก็มัดให้ติดกันทุกแพรเลยนะคะ มัดให้ติดกันทุกแพรเลยค่ะ เรามัดปูแถวที่2เชื่อมติดกันระหว่างสีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นบล็อกกันนะคะ บล็อกของเราก็เป็นแก้วเยติของเราเนาะ ก็เอาแก้ววางลงไป แล้วก็มัดปูตัวสุดท้ายเชื่อมกันนะคะ มัดปูแถวที่2มันจะตึงๆนิดนึง มัดให้ตึงๆนะคะ เพื่อที่แบบมันจะได้เกาะบล็อกอยู่นะคะ มันก็จะเหลือเชือกปู2เส้นริมของแต่ละตัวนะคะ เราก็เอามามัดปูกัน จับให้อยู่เนาะ มัดก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยดึงนะคะ เส้น อันนี้ก็จะเป็นเส้นกลางนะคะ2เส้นมัดปูนะคะ มันจะตึงๆ ถ้าเกิดไม่ตึงเดี๋ยวมันจะเกาะปากแก้วไม่อยู่นะคะ เราก็จะจัดเข้านิดนึง ประมาณนี้ เชือกร่มมันจะยืดได้นะคะ มันจะยืดกว่าเชือกมัดกวางนะคะ เราก็ มัดปูปกติแต่ทำยังไงก็ได้ ให้มันยึดอยู่กับตัวแก้วของเรานะคะ ดูงี้เห็นไหมคะ มันอาจจะนั่นนะ แต่เราจัดระเบียบได้นะ มัดให้อยู่ก่อน มันเป็นคล้ายๆเงื่อนพิรอดอะค่ะ นี่นะ พอเรายึดติดนี่แล้วเราก็มัด เราก็ดึงไส้กลางนะคะ ให้ชิด นี่ค่ะ แค่นี้มันก็จะติดแล้วคราวนี้มันก็อยู่ตรง ปากแก้วแบบนี้แล้วเห็นไหมคะ นี่เข้าบล็อกแล้ว แล้วคราวนี้เราก็ทำลายต่อไปนะคะ นี่อันนี้คือยึดติดกับตัวแก้วแล้วนะ นี่ประมาณนี้ค่ะ
ฝากติดตามการทำในคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ของดาฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ดาด้วย กดแชร์เพื่อแบ่งปัน และกดติดตามที่ช่องธิดาอินฟินิตี้ไว้นะคะ รับรองค่ะว่าจะมีคลิปดีๆมาให้อีกแน่นอนเลยค่ะ